สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรธนบุรีนะครับไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เรามาดูกันก่อนครับอาณาจักรธนบุรีนะครับอาณาจักรธนบุรีคืออะไรนะครับอาณาจักรธนบุรีนะครับเป็นอาณาจักรของคนไทยนะครับในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 2310 นะครับจนถึง 2325 นะครับรวมเวลา 15 ปีนะครับมีพระมหากษัตริย์ปกครองเพียงพระองค์เดียวนะครับเป็นอาณาจักรที่มีพระมหากษัตริย์ปกครองน้อยที่สุดแล้วนะครับใน อาณาจักรของประเทศไทยเรานะครับก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับภายหลังจากที่ครูสอนไปก่อนหน้านั้นนะครับหลังจากที่อาณาจักรอยุธยาล่มสลายไปแล้วนะครับพระองค์ก็เป็นผู้กอบกู้เอกราชจากพม่าได้สำเร็จนะครับโดยใช้เวลาในการกอบกู้เพียง 7 เดือนเท่านั้นนะครับแล้วก็ปราบดาภิเษกตนเองนะครับเป็น เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับเป็นพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานีนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูครับการสถาปนากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรนะครับเป็นราชธานีนะครับหลังจากที่เราเสียกรุงนะครับ ในปีพ.ศ. 2310 นะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับก็ทรงรวบรวมกำลังพลนะครับทั้งกองทัพเรือจากเมืองจันทร์ล่องมาตามชายฝั่งจนถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเสร็จแล้วก็ทรงต่อสู้โจมตีค่ายโพสามต้น นะครับจนสามารถขับไล่ทหารพม่าออกจากอาณาจักรได้นะครับแล้วก็สามารถกอบกู้กรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็สามารถยึดครองกลับมาได้นะครับโดยใช้ระยะเวลาเพียง 7 เดือนนะครับเสร็จแล้วก็ทรงอัญเชิญนะครับพระบรมศพของพระเจ้าเอกทัตนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของอาณาจักรอยุธยานะครับมาประกอบพิธีพอสังเขปนะครับแล้วก็พระราชทานเพลิงศพให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับพระองค์ได้สำรวจความเสียหายจากบ้านเมืองนะครับหลังจากที่สามารถยึดมาได้แล้วนะครับ ก็สำรวจความเสียหายนะครับแล้วก็ประทับแรมในพระนครนะครับณพระที่นั่งทรงปืนนะครับ ทรงพระสุบินนะครับก็คือฝันนะครับทรงฝันว่านะครับพระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมาขับไล่ไม่ให้อยู่ นะครับพระเจ้าตากสินทรงเล่าให้ขุนนางทั้งหลายฟังนะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับจากพระราชพงศาวดารนะครับฉบับราชหัตถเลขานะครับโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับซึ่งได้กล่าวไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นอีกพงศาวดารหนึ่งที่กล่าวไว้นะครับว่าพระองค์ทรงฝันนะครับแล้วก็มีกษัตริย์ของอยุธยาเนี่ยมาเข้าฝันแล้วก็บอกว่าทรงขับไล่ไม่ให้อยู่ที่ตรงนี้นะครับซึ่งความนี้ได้ว่า ด้วยความว่านี่ครับเราคิดสังเวชว่าเห็นบ้านเมืองจะรกร้างเป็นป่านะครับ ก็จะมาช่วยกันปฏิสังขรณ์ทำนุบำรุงให้ดีขึ้น เมื่อเจ้าของเดิมท่านยังหวงแหนอยู่นะครับ ก็ เลยชวนกันนะครับ ไปสร้างเมืองใหม่ที่เมืองธนบุรีอย่างนี้นะครับ โดยอัญเชิญทั้ง พรหมาจารย์ทั้งหลายนะครับ ทั้งพวกกษัตริย์ขัตติยวงศ์นะครับซึ่งที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็ขน สิ่งมีค่าต่างๆ ย้ายเมืองหลวงจากอยุธยาไปอยู่ที่ธนบุรีนั่นเองครับ เรื่องสร้างเมืองธนบุรีนะครับ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ ทรงให้ความเห็นไว้ว่าที่พระเจ้าตากนะครับ ลงมาตั้งเมืองที่ธนบุรีเป็นราชธานีเนี่ยเพราะว่าอะไรครับ เพราะเหมาะนะครับ เหมาะแก่ประโยชน์ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เมืองที่ไม่สามารถบูรณะได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าพม่านี่ได้เผาเมือง กรุงศรีเนี่ยจนกระทั่งเพราะว่าไม่สามารถบูรณะได้นะครับ แล้วก็เล็งเห็นว่าเมืองอยุธยาเนี่ยเป็นเมืองอกแตกมีน้ำล้อมรอบนะครับ ซึ่งมองว่าเป็นข้อดีก็ดีนะครับ แต่ถ้ามองเป็นข้อเสียก็เสียเหมือนกันทำให้ ง่ายต่อการลุกลานนะครับทำให้ท่านเนี่ยจะต้อง ย้ายเมืองหลวงนะครับ จากอยุธยาเนี่ยมาตั้งอยู่ที่ ธนบุรีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย กรุงศรีนี่มีชัยสมรภูมิเนี่ยเป็นน้ำล้อมรอบนะครับ มีป้อมปราการมั่นคงก็จริงนะครับ แต่พอจะลี้พลเนี่ย มันลี้ยากนะครับ เพราะว่ามันมีแม่น้ำล้อมรอบมันบอกมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับมันก็เลยทำให้ท่านเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่า ไหนจะมาเสียเวลาในการฟื้นฟู ไหนจะยังไงสู้ไปตั้งใหม่ดีกว่าอย่างนี้นะครับ ก็เลยลงความเห็นกับพวกขุนนางทั้งหลาย แล้วก็ย้ายเมืองหลวงจากอยุธยาไปตั้งที่ธนบุรีแทนนะครับ ภายหลังนะครับ พระเจ้าตากสินนะครับ ทรงปราบชุมนุมต่างๆนะครับ พระองค์ก็ได้ทรงสถาปนาเมืองธนบุรีนะครับ ขึ้นเป็นราชธานีแห่งใหม่นะครับ แล้วก็ทรงสร้างพระราชวังนะครับ ขึ้นทางทิศใต้ของกรุงธนบุรี ขนาบข้างด้วยวัดแจ้งนะครับ และก็วัดมะกอกนะครับ ปัจจุบันก็คือวัดอรุณราชวรารามนะครับ ราชวรวิหารนะครับ และก็วัดท้ายตลาด ปัจจุบันก็คือวัดโมลี โลกายาราม ราชวรวิหารนะครับ เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม ปี 2313 ทรงพระราชทานนามว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรงั้นแสดงว่านะครับธนบุรีนะครับกำเนิดขึ้นในวันที่ 4 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2313 นะครับจากนี้ครับนี่เป็นภาพตัวอย่างที่ครูให้ดูนะครับ เป็นภาพจิตรกรรมภายในตำหนักเก๋งนะครับ พระราชวังเดิมนะครับ แสดงเหตุการณ์ พระสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ทรงเกณฑ์ไพร่พลมาสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ก็คือเมืองธนบุรีนั่นเอง แล้วก็ปราบดาภิเษกตนเองขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแผนภูมินะครับ แผนภูมิแผนภาพนะครับ การสถาปนาอาณาจักรธนบุรีนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับ มันไม่เหมือนกับอยุธยานะครับ อยุธยาเนี่ยจะเป็นเกาะที่มีแม่น้ำล้อมรอบนะครับ แต่ธนบุรีเนี่ยจะเป็นที่แม่น้ำไหลผ่านนะครับทำให้สามารถข้าศึกโจมตีเนี่ยถ้าจะมาทางน้ำเนี่ยก็สามารถจะป้องกันได้ง่ายนะครับ และก็สามารถย้ายกำลังไพร่พลได้ง่ายด้วยนะครับ ตามแผนภูมิรูปภาพที่ครูให้ดูนี้นะครับ จากรูปภาพจะเห็นนี่ตัวอย่างตรงทิศนี้จะเป็นทางทิศเหนือนะครับ จะเป็นไอ้คลองบางกอกน้อยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นวัดอมรลินทารามนะครับ ลงมาทางทิศใต้หน่อยก็จะเป็นทางวัดแจ้งนะครับ วัดแจ้งและวัดท้ายตลาดนะครับทางนี้ก็จะเป็นชุมชนเวียดนามนะครับ ก็คือวัดโพนะครับ แล้วก็ถัดออกมาอีกก็จะเป็นเรือนพญาจักรีนะครับ เรือนของท่านนะครับ แล้วก็วัดสลักนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ พระราชวังนะครับ จะอยู่ทางทิศใต้นะครับ ก็คืออยู่แถววัดท้ายตลาดกับวัดแจ้งนั่นเองนะครับ ตามแผนภูมิรูปภาพให้ดูนี้ ปัจจุบันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับ ก็กลายเป็น เขตหนึ่งนะครับก็เป็นเขตธนบุรีนะครับ เขตหนึ่งส่วนหนึ่งของจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ เมืองหลวงนะครับ เมืองหลวงกรุงเทพมหานครนะครับ ก่อนที่ ท่านสวรรคตนะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชท่านก็ย้ายอาณาจักรจากธนบุรีไปอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ตั้งเมืองหลวงใหม่ตั้งอาณาจักรใหม่ที่นั่นนะครับ ก็เป็นการจบสิ้นอาณาจักรธนบุรีนะครับ ซึ่งมีกษัตริย์พระองค์เดียวนะครับ ปกครอง 15 ปีด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูครับเหตุผลนะครับ เหตุผลของการเลือกกรุงธนบุรีเป็นราชธานี แล้วก็เหตุผลที่พระเจ้าตากทำไมถึงไม่เลือกกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี หลังจากที่สามารถขับไล่พม่าตีเมืองคืนมาได้7 เดือนนะครับ ที่ตกเป็นเมืองขึ้น นะครับทำไมถึงไม่เลือกอยุธยาเป็นราชธานีต่อครับ เพราะว่าหนึ่งอยุธยามันถูกทำลายย่อยยับแล้วนะครับ เกินกว่าจะบูรณะ นะครับทำให้ขาดมันจะต้องใช้กำลังคนกำลังทรัพย์อะไรมากมาย ก็เล็งเห็นว่ามันไม่คุ้มสู้ไปสร้างใหม่ดีกว่านะครับสองนะครับอยุธยาไกล กรุงศรีเนี่ยกรุงศรีอยุธยาใหญ่โตเกินกว่ากำลังทหารนะครับ ซึ่งตอนนั้นท่านกำลังเพิ่งเริ่มรวบรวมมาใหม่ๆนะครับ ทหารอาจจะยังไม่เยอะนะครับ ทำให้ไม่สามารถคุ้มครองพระนครได้เต็มที่นะครับ ก็เลยย้ายเมืองหลวงนะครับสามนะครับเส้นทางส่งกำลังบำรุงจากหัวเมืองนะครับ มากรุงศรีเนี่ยมันเป็นทางบกนะครับ ไม่ปลอดภัยนะครับ ซึ่ง ธนบุรีนี่ที่ท่านย้ายไปมีแม่น้ำไหลผ่านสามารถล่องเรือมาได้นะครับ อันนั้นนะมันสะดวกด้วยนะครับ แล้วก็เร็วด้วยนะครับ ข้าศึกรู้ภูมิประเทศนะครับ เพราะว่ารบกับพม่าเนี่ยมันหลายร้อยปีละจนข้าศึกพม่ารู้ไส้ศึกหมดจนรู้ไส้รู้พุงเราหมดแล้ว สามารถจับจุดอ่อนได้นะครับ ก็เลยทำให้เสียเปรียบในการป้องกันนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่พระเจ้าตากเนี่ย ไม่เลือกกรุงศรีเป็นราชธานีต่อนะครับ ส่วนเหตุผลที่เลือกกรุงธนบุรีเป็นราชธานีนะครับเพราะหนึ่งกรุงธนบุรีเป็นเมืองขนาดเล็กนะครับเหมาะแก่การป้องกันและก็สองนะครับ ข้าศึกมีกำลังมากกว่านะครับทำให้รักษาเมืองไว้ ค่อนข้างที่จะยากนะครับก็เลยมาอยู่ธนบุรีเนี่ยมันรักษาง่ายกว่านะครับ กรุงธนบุรีมีป้อมปราการที่สร้างไว้นะครับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์อยู่แล้วหลงเหลืออยู่พอจะมาบูรณะสร้างเพิ่ม แต่งนิดเพิ่มหน่อยก็สามารถจะมาใช้งานได้แล้วนะครับแล้วก็กรุงธนบุรีเนี่ยอยู่บนเกาะเหมือนอยุธยาแต่ยังมีสภาพเป็นที่ลุ่มมีบึงใหญ่น้อยทั่วไปนะครับซึ่งทำให้เป็นที่กีดขวางของข้าศึกนะครับทำให้โอบล้อมยากนะครับ กรุงธนบุรีอยู่ใกล้ปากแม่น้ำสะดวกต่อการค้าขายด้วยนะครับสิ่งที่อย่าลืมนะครับก็คือการค้าขายกับเพื่อนบ้านด้วยกับชาวต่างชาติด้วยนะครับแล้วก็กรุงธนบุรีเป็นเมืองเก่ามีวัดสร้างไว้ตั้งแต่อยุธยานะครับจำนวนมากนะครับ แค่บูรณะปฏิสังขรณ์ไม่เท่าไหร่นะครับก็สามารถขึ้นใหม่ได้แล้วนะครับแล้วก็กรุงธนบุรีนะครับมีสภาพดินที่ดีนะครับเหมาะแก่การเพาะปลูกทำนาข้าวด้วยนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ ท่านเลือกกรุงธนบุรีเป็นราชธานีนะครับนี่ก็คือเหตุผลการเลือกกรุงธนบุรีและก็เหตุผลในการไม่เลือกกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับ ทีนี้เรามาดูครับปัจจัยที่มีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรธนบุรีนะครับปัจจัยที่1เลยก็คือ1เรื่องความเข้มแข็งของทหารนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะเป็นการรวบรวม ชุมนุมต่างๆที่เหลือจากเหตุการณ์เสียกรุงครั้งนั้นนะครับ ทำให้รวบรวมกำลังพลมานะครับแล้วทำให้มีความเข้มแข็งทางด้านการทหารนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีแม่ทัพที่มีความสามารถหลายคนเช่นสมเด็จ พระยามหากษัตริย์ศึกเจ้าพระยาสุรสิงห์นั่นเองนะครับ แล้วก็มีนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับแก้ปัญหาการขาดแคลนข้าวสารส่งเสริมการทำนาข้าวเพาะปลูกอย่างนี้นะครับแล้วก็นโยบายฟื้นฟูพระพุทธศาสนาซึ่งตรงนี้เนี่ยพระเจ้าตากสินเนี่ยให้ความสำคัญมากนะครับโดยทรงฟื้นฟูคณะสงฆ์ที่เสื่อมโทรมลงไปมากในคราวสมัยนู้นในคราวที่เสียกรุงนะครับทำให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสถาปนากรุงศรีอยุธยาขออภัยครับการสถาปนากรุงธนบุรีนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับไม่มากก็น้อยหรือผู้ที่มารับชมและก็รับฟังนะครับก็วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
Premiumbeat.com.